สวัสดีครับ ผมนายอัครวิทย์ พงษ์อายุกูล นักศึกษาวิชาทหารชั้นปีที่หนึ่ง วันนี้จะมาสาธิตการแต่งเครื่องแบบนักศึกษาวิชาทหารนะครับ ชิ้นแรกนะครับก็จะเป็นหมวกหมวกสีเขียวนะครับ ชิ้นถัดไปเป็นเข็มขัดครับ ส่วนอันนี้เป็นถุงเท้าแบบหนานะครับ เพื่อลดการกัดของรองเท้า อันนี้เป็นบัตรประจำตัวนักศึกษาวิชาทหารนะครับ อันนี้จะเป็นยางรัดปลายขากางเกงนะครับ เพื่อให้ใส่รองเท้าได้ง่ายขึ้น ชิ้นต่อมานะครับก็จะเป็นซิ่ง เอาไว้ใส่ภายในขากางเกงนะครับ เพื่อให้ขากางเกงนั้นสวยงามครับ ชิ้นต่อไปเป็นรองเท้าคอมแบทครับ ไว้สำหรับการฝึกใส่ในการฝึกนะครับ ชิ้นต่อมานะครับ เป็นเหล็กชิดเท้าด้านในหรือเกือกม้านะครับ ถัดไปนะครับก็จะเป็นทางเสื้อ อันนี้เป็นเสื้อด้านในนะครับ สีเขียวนะครับผม ส่วนต่อมาก็จะเป็นชุดฝึกนะครับ โดยชุดฝึกเนี่ยก็จะมีชื่อนะครับของนักศึกษา มีเลขบอกนะครับ เลขบอกชั้นปี นี่ก็จะเป็นปีที่หนึ่งนะครับ สัญลักษณ์รักชาติยิ่งชีพนะครับ อยู่ทางด้านซ้ายของแขน และก็ตาโรงเรียนสาธิตครับ อยู่ทางด้านขวา ชิ้นต่อมาเป็นกางเกงขายาวนะครับ เป็นกางเกงฝึกครับผม ต่อมานะครับ ผมจะมาสาธิตวิธีการใส่เหล็กชิดเท้าด้านในกับรองเท้าคอมแบทของเรานะครับ โดยวิธีสังเกตด้านหน้าด้านหลังเนี่ยครับ ให้ดูจากส่วนที่เล็กกว่านะครับ ส่วนที่เล็กกว่าเนี่ย เราจะวางไว้ตรงทางปลายเท้านะครับ ชี้ไปตรงทางปลายเท้า แล้วก็อุปกรณ์ที่เราต้องมีนะครับ ก็คือไขควงแฉกใช้ในการไขน็อตเข้าไปนะครับ ต่อมาผมจะสาธิตวิธีการใส่นะครับ เราก็นำเหล็กชิดเท้าด้านในวางลงไปนะครับ เราก็ใช้สกรูเนี่ยปักไปตามรูออกแรงนิดนึงนะครับ ให้มันเข้าเข้าไป แล้วเราก็ไขได้เลยครับ ก็ต้องออกแรงนิดนึงครับผมหน้าตาหลังจากการใส่เหล็กชิดเท้าด้านในนะครับ เสร็จก็จะเป็นหน้าตาลักษณะประมาณนี้นะครับ โดยเหล็กชิดเท้าด้านในนะครับ มีไว้สำหรับการที่เราเวลาครูฝึกเนี่ยครับ สั่งให้ทำความเคารพหรือว่าสั่งให้เข้าแถวนะครับ เหล็กชิดเท้าก็จะกระทบกันจนเกิดเสียงอย่างนี้นะครับ ครับ แล้วผมก็จะมาสอนวิธีการใส่ร้อยเชือกรองเท้านะครับ โดยเราก็จะเอาเชือกนะครับ สอดเข้าไปตามแนวรูนะครับผมทำให้สองข้างนั้นเท่ากันนะครับ แล้วก็เอาเชือกทางด้านขวาเนี่ยสอดเข้ารูซ้าย แล้วก็เชือกทางด้านซ้ายเนี่ยสอดเข้ารูขวาสลับกันไปมานะครับ โดยก็จะมีลักษณะการสอดประมาณนี้นะครับ โดยเมื่อเสร็จแล้วก็จะมีลักษณะอยู่ประมาณนี้นะครับ แล้วเราก็ผูกเชือกตามถนัดได้เลยครับ ส่วนตัวผมก็จะผูกเป็นแนวหูกระต่ายนะครับ แล้วเราก็จะร้อยเชือกทั้งทางด้านซ้ายทางด้านขวาให้เหมือนกันในลักษณะนี้นะครับ ต่อมานะครับผมก็จะมาสาธิตวิธีการใส่เครื่องแบบนะครับ โดยเรานะครับจะเอาเสื้อด้านในเนี่ยใส่ไว้ในกางเกงนะครับ โดยที่กางเกงเนี่ยก็จะสามารถปรับระดับความ ความใหญ่ความเล็กนะได้นะครับ ถ้าหากว่ารู้สึกคับเนี่ยเราก็ใช้นิ้วนะครับ ปลดอย่างนี้ออกมาทำให้หลวมนะครับ ทีนี้ก็จะหลวมขึ้นแล้ว แล้วก็กางเกงนะครับก็จะมีกระเป๋าอยู่หลายช่อง เราต้องติดกระดุมให้ครบทุกช่องนะครับ โดยผมจะสาธิตวิธีการติดกระดุมช่องนี้นะครับ จะมีลักษณะเป็นอย่างนี้อยู่ด้านในนะครับ แล้วผมก็ติดกระดุม จะเป็นในลักษณะอย่างนี้นะครับนะครับ ถัดไปผมก็จะมา สอนวิธีการใส่เข็มขัดนะครับ โดยเข็มขัดนะครับก็จะมีหน้าตาอย่างนี้นะครับ มีตัวล็อกเป็นตัวเดือยอย่างนี้นะครับ เอาไว้ปรับ ในการล็อก เมื่อเราต้องการใส่เข็มขัดเนี่ยครับให้เราเอาปลายของเข็มขัดเนี่ยสอดเข้าไปที่หัวนะครับ เมื่อได้ขนาดที่ต้องการแล้วเนี่ยก็ให้เรา ดันขึ้นมาล็อกได้เลยนะครับ ทีนี้เข็มขัดก็จะไม่หลุดแล้วครับ เมื่อเราต้องการที่จะปลดเข็มขัดออกนะครับก็ให้เราดันตัวล็อกลงมา ก็จะเป็นในลักษณะอย่างนี้นะครับ ต่อมานะครับผมจะสาธิตวิธีการใส่เข็มขัดให้ดูนะครับ โดยนะครับเราจะร้อยจากทางซ้ายไปทางขวานะครับ ร้อยให้ครบกับทุกรูเลยนะครับ แล้วเราก็นำปลายของเข็มขัดนะครับ ใส่ไปในหัวของเข็มขัดอย่างนี้เลยนะครับ ให้แน่นนะครับ เมื่อได้ขนาดที่ต้องการแล้วเนี่ยเราก็กดล็อกได้เลยครับ ส่วนที่เหลือเนี่ยเราก็ยัดเข้ารูของเข็มขัดไปนะครับ ก็จะมีลักษณะเป็นอย่างนี้ครับ นะครับ ต่อมาเนี่ยผมก็จะมาสอนวิธีการใส่ซิ่งและใส่ ยางรัดปลายขากางเกงให้ดูกันนะครับ โดยสิ่งที่ผมจะใส่อย่างแรกนะครับ ก็คือซิ่งครับ ซิ่งเนี่ยเราจะใส่ไว้ในข้างในขากางเกงนะครับ เพื่อให้เป็นการจัดทรงของกางเกง เราก็ถกขากางเกงขึ้นมาเลยครับ เราก็จะใส่ซิ่งอยู่ประมาณสักครึ่งหน้าแข้งนะครับ อ่า โดยที่เราจะใส่ไว้ข้างในอย่างนี้นะครับ แล้วก็ยัดมันเข้าเข้าลงไปเลยนะครับ เป็นในลักษณะนี้นะครับ แล้วต่อไปเนี่ยเราก็จะมาใส่ยางรัดปลายขากางเกงกัน แล้วก็เอากางเกงนะครับรวบไว้ แล้วเราก็เอา ยางไปรัดนะครับ เพื่อให้ใส่รองเท้าได้สะดวกและง่ายนะครับ ก็จะเป็นในลักษณะประมาณนี้ครับ ครับผมต่อมานะครับผมก็จะมาสาธิตวิธีการใส่รองเท้าคอมแบทนะครับ โดยรองเท้าคอมแบทเนี่ยอย่างแรกนะครับเราก็ปลดกระดุมออกมาก่อน แล้วก็รูดซิปนะครับเพื่อใส่ แล้วเราก็สามารถใส่เข้าไปได้อย่างง่ายนะครับ โดยผมก็จะแนะนำเนี่ยให้ นั่งนะครับเพื่อให้สะดวกเมื่อเราใส่รองเท้าเข้าไปแล้วนะครับ ในส่วนของเชือกเนี่ยเราก็ให้อ้อมเชือกนะครับ เอาเชือกเนี่ยครับอ้อมมาทางข้างหลัง ใส่ทับกันเข้าไปอย่างนี้นะครับ ทับเป็นสองชั้นก็ได้ครับ แล้วก็เอาส่วนที่เหลือเนี่ยใส่กลับเข้าไป ตามลักษณะนี้ครับเดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดูนะครับ อย่างแรกผมก็ปลดกระดุมออกมาก่อน รูดซิปนะครับ แล้วก็ใส่เท้าเข้าไป แล้วเราก็รูดซิปขึ้นมานะครับ แล้วก็ติดกระดุม ทีนี้ก็จะเป็นการผูกเชือกนะครับ เชือกเนี่ยอ้อมมาด้านหลังนะครับ ม้วนทับลงไป อย่างนี้นะครับ แล้วก็ใส่ไว้ในข้างในรองเท้าด้านหลังนะครับ ก็จะเป็นในลักษณะนี้นะครับครับ แล้วผมก็จะมาใส่อีกข้างหนึ่งนะครับ ก็จะมีข้อแนะนำเพิ่มเติมนะครับ ในการใส่เข้าไปเนี่ย เราก็ให้รวบขากางเกงนะครับ เพื่อให้ใส่ง่ายรวบขากางเกงให้เป็นสวยงามนะครับ ผมก็ปลดกระดุมออกมานะครับ แล้วก็รูดซิปลงมาใส่กลับเข้าไปเหมือนเดิมนะครับ ทีนี้เนี่ยขากางเกงเนี่ยเราก็จัดให้มันเรียบร้อยนะครับ จัดให้มันเรียบดึงลิ้นให้มัน ตรงนะครับ ทีนี้เนี่ย การใส่ซิปนะครับ ก็อาจจะยากก็ให้เรารวบตรงนี้มาไว้ก่อน แล้วเราก็ดึงขึ้นมานะครับ ก็จะง่ายต่อการรูดซิป เราก็ติดกระดุมครับ ให้ดึงตรงเชือกทางด้านหน้านะครับ ให้ตึงให้สวยงามนะครับ เพื่อ ความสวยงามความเป็นระเบียบต่างๆ เราก็จะเอาเชือกเนี่ย ร้อยกลับมาด้านหลังเหมือนเดิมนะครับ ใส่เข้าไปอย่างนี้ ส่วนที่เหลือเนี่ยก็เอากลับเข้าไปทาง ด้านหลังของรองเท้า เหมือนกับที่ทำทางด้านขวานะครับ ต่อมาผมจะมาสอนพับแขนเสื้อรอดอนะครับ อย่างแรกนะครับก็ให้เราเนี่ย พับแขนเสื้อนะครับ มาให้ถึงตรงสุดขอบนี้เลยนะครับ ให้มันได้สุดขอบเสื้ออย่างนี้เลยนะครับ แล้วเราเนี่ยก็จะเอา พับอีกสองรอบนะครับ โดย วัดตามสี่นิ้วนะครับ เอาสี่นิ้วทาบลงไปแล้วเราก็พับนะครับจำนวนสองครั้ง อย่างสี่นิ้วผมก็จะประมาณนี้ ประมาณนี้นะครับ แล้วเราก็พับกันอีกรอบ แล้วเรานะครับ เมื่อถึงขั้นตอนนี้แล้วเนี่ย เราก็จะพับตรงส่วนบนนะครับ กลับมาเพื่อให้มันเห็นตรงส่วนของกระดุมเสื้อนะครับ แขนเสื้อก็จะ มี ลักษณะประมาณนี้นะครับ อาจจะ เล็กหรือใหญ่ก็แล้วแต่ขนาดนะครับ ก็จะประมาณนี้ครับผม เมื่อเราเนี่ยพับแขนเสื้อเสร็จแล้วเนี่ยครับ เวลาใส่เสร็จเนี่ยก็จะมีลักษณะเป็นประมาณนี้นะครับ เมื่อรูดซิปเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะมาใส่ของกระดุม กระดุมเนี่ยก็เราจะใส่กันอยู่สองเม็ดนะครับ มีทางเม็ดข้างล่างนี้กับ เม็ดเกือบข้างบนนี้นะครับ แล้วก็ทำการใส่ให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็อีกเม็ดหนึ่ง นะครับผม แล้วก็ในส่วนของกระเป๋าเนี่ยมีกระดุมทุกเม็ด แล้วก็ใส่ให้ครบกันทุกเม็ดนะครับ เพื่อความเป็นระเบียบของเรา แล้วก็ทางด้านข้างนะครับ ก็จะมีสายรัดเอว แล้วก็ ติดกระดุมได้เลยนะครับ มีให้ใส่กระดุมอยู่สองระดับ เมื่อทำการติดกระดุมเสร็จแล้วก็ จะมีหน้าตาประมาณนี้นะครับ ครับผมทางส่วนต่อไปนะครับ ก็จะเป็นการติดบัตรนะครับ โดยที่ติดบัตรเนี่ยเราจะติดทางกระเป๋าหน้าอกด้านซ้ายนะครับ ติดไปในลักษณะนี้เลยนะครับ ให้ดูเรียบร้อย เอาสักตรงกลางก็ได้ครับ ให้ดูเรียบร้อยอย่างนี้นะครับ ต่อมาเนี่ยก็จะเป็นวิธีการ ใส่หมวก โดยหมวกเนี่ยเราจะให้ทางตาเนี่ยครับอยู่ทางประมาณหางคิ้วด้านซ้ายนะครับ ในลักษณะประมาณนี้ ก็เอาผมยัดเข้าไปให้หมดนะครับ ไม่ต้องมีผมแลบออกมา เราก็จะลูบเนี่ยครับ ทำให้มันเป็นแบนๆอย่างนี้นะครับ ลงมาอย่างนี้